สำหรับหัว GM นี่ครับผู้ชมหัวนี้ครับโอ้โหเป็นไงโอ้หน้าเหมือนมากครับ เออใส่แม็กซิมแล้วเหมือนมาก เออใครทักมานี่ครับหัวขาวก็จะเป็นหัวประมาณนี้ครับผู้ชมนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเลย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมป่านนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับศึกดวลไม้ตายนะครับ ศึกไม้ตายสองขั้วนะครับ ก็คือลุ้นหัวขาวกับหัว GM นะคุณผู้ชม ก็เข้าไปเลยครับหน้ากิจกรรมก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะคุณผู้ชมนี่เลยศึกสองขั้วดวลไม้ตายนะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมาก เป็นการเอาหัวขาวนะที่หลายคนอยากได้นะครับปะทะกับหัว GM นะครับซึ่งเป็นหัวในอนิเมะนะครับที่หล่อเท่มากคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะคุณผู้ชมว่า หัวไหนดีกว่ากันและหัวไหนน่าสนใจกว่ากันนะคุณผู้ชม กิจกรรมมาโอ้โหปิดไพ่ไปแล้วคุณผู้ชมเอาแล้วสลับไพ่อย่างนี้เหมือนไม่รู้ครับล็อกชัดๆนี่ ระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะครับคุณผู้ชม เปิดหาของรางวัลที่ท่านต้องการนะจากไพ่ทั้งสามชิ้นนะครับ สามารถเปิดได้ครั้งหมดสามชิ้นนะครับของรางวัลในแต่ละรอบนะครับ สามารถดูได้จากทางซ้ายมือ แล้วก็หากไม่มีของรางวัลที่ถูกใจในรอบนั้น สามารถเปลี่ยนรางวัลได้นะครับ โดยการหมุนรีนะครับคุณผู้ชม เป็นครั้งถัดไปนะครับ ก็ เอาละครับคุณผู้ชม ก็คือเนี่ยของรางวัลเนี่ยสามชิ้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือจะอยู่ในป้ายนี้ครับแต่เขาซ่อนไว้นะว่าจะเป็นป้ายไหนครับ ค่าเปิดในแต่ละครั้งราคาก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกก็สองครั้งแรกก็ยี่สิบเก้าเพชรนะครับ ครั้งต่อไปก็ร้อยเก้าเก้าครั้งที่สามนี่ใช่สองเก้าเก้าพี่ ครั้งที่สามคือสี่ร้อยเก้าเก้านะคุณผู้ชม ก็คือถ้าใครดวงดีเปิดครั้งแรกก็อาจจะได้เลยนะครับ แต่หลักๆความยากก็คือการรีหานะครับคุณผู้ชม รีครั้งแรกฟรีรีไปเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับจังหวะนี้เอาแล้วใครขอเป็นเพื่อนนี่โอ้ถ้านั่งจิบชาคุณผู้ชมแล้วก็ กระเป๋าแมงมุมนะครับ ซึ่งผมไม่อยากได้คุณผู้ชม ถ้าของทางฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่มีของที่เราอยากได้ให้รีนะคุณผู้ชม เพราะว่าในไพ่แผ่นป้ายเนี้ยเปิดมามันจะมีแค่ของฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชม ผมก็ยอมเสียสิบเก้าเพชรรีไปครับคุณผู้ชม โอเคครับ ไม่เจอของที่อยากได้แล้วคุณผู้ชม ผมว่าเราน่าจะหมดเพชรกับการรีนะคุณผู้ชม น่าจะไม่ได้สุ่มนะ โอเคคุณผู้ชมก็รีไปอีกครั้งก็ไม่ได้คุณผู้ชม เกิน รีสามรอบก็ยังไม่ออกคุณผู้ชมของที่เราอยากได้คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมรีไปถึงสี่รอบคุณผู้ชม ก็ไม่มีอะไรให้เราเปิดอยู่ดีคุณผู้ชม รีครับจังหวะนี้ โอเคครับมีชุดเหมือนจะเป็นชุดปีกนะคุณผู้ชม อันนี้ดูน่าสนใจอยู่นะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นชุดนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับ ก็เพราะว่าถ้ารีต่อผมก็คงไม่ได้สุ่มคุณผู้ชมก็เราก็จะเลือกหนึ่งป้ายนะครับ เลือกอันไหนก็ได้คุณผู้ชมผมขอเลือกฝั่งขวาแล้วกันคุณผู้ชม จัดไป เปิดมาครับเลย <laughs> ไม่ออกคุณผู้ชมครับเกลือคุณผู้ชมครับ ก็เหลือยี่สิบเอ็ดเพชรคุณผู้ชมก็เปิดต่อได้คุณผู้ชมถ้าเปิดต่อคือต้องใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็เปิดครั้งสุดท้ายก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่การันตีว่าเราได้ชุดนี้แน่นอนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเรายอมเปิดนะครับคุณผู้ชม กิจกรรมนี้ก็ยากสุดคือการเปิดหาของที่เราอยากได้คุณผู้ชมก็คือ ก็คือการเปิดหาของที่เราอยากได้ก็อาจจะยากนิดนึงคุณผู้ชมครับแต่ว่าการรีไม่ยากหรอก เอ้ยการเปิดไม่ยากหรอกคุณผู้ชมแต่การรีหายากนิดนึงคุณผู้ชมโอ้ถ้ารีสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมเก็บดีกว่าไม่รีคุณผู้ชม ก็เป็นกิจกรรมที่สุดยอดมากคุณผู้ชมถ้าถามว่าเอ้ยพี่ครับ แล้วหัวสองหัวเนี้ยอันไหนสวยกว่ากันอันไหนน่ามีมากกว่ากันคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการรีวิวให้ดูหัว GM กับหัวขาวผมมีทั้งสองหัวคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับส่วนหัว GM นี่ขอเป็น ใส่กับตัวไหนดีมันต้องใส่กับตัวหล่อครับเพราะว่า หัวนี้เป็นหัวสีดำนะใส่กับนี่นะแม็กซิมแล้วกันคุณผู้ชมถามว่าทำไมพี่ใส่กับแม็กซิมครับคือมันดูหล่อสุดครับคุณผู้ชมในบรรดาตัวละครนะ ในบรรดาตัวละคร Free Fire คุณผู้ชมก็ เราก็ได้มากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหัว GM นี่ครับคุณผู้ชมหัวนี้ครับโอ้โหเป็นไงโอ้หน้าเหมือนมากครับเออใส่แม็กซิมแล้วเหมือนมาก เหมือน GM คุณผู้ชมนี่ครับใส่ผ้าปิดปากหน่อยครับหัว GM นะครับก็จะเป็นหัวนี้นะครับนี่ครับ แต่ GM เราต้องดูแบบดูใส่สูทขาวแล้วนี่ครับสูทขาวครับคุณผู้ชม โอเคใส่สูทขาวใส่เข้าชุดแล้วกันชุดนี้ เออไม่ใช่ชุดนี้ดิ What ผมว่าผมใส่สูทขาวทำไมผมเป็นชุดนี้ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมหาหัวก่อนหาชุดก่อน ชุดหาย ใส่ชุดนักบอลแล้วกันนะผู้ชมครับเพราะว่า เห็น GM แกชอบใส่นะครับหัวอนิเมะ นี่ครับผู้ชมนี่อืมผ้าปิดปากไม่ต้องใส่ นี่ครับผู้ชมก็ใส่แว่นนิดนึงครับนี่โอ้แว่นทูพีเท่ครับ ก็จะประมาณนี้นะผู้ชมนี่ก็คือแบบว่านี่ครับ หัว GM นะก็จะเป็นประมาณนี้นะผู้ชมนี่เห็นป่ะเนี่ยก็จะเป็นหัวดำนะเป็นแบบว่าหัวเหมือนในอนิเมะนะผู้ชมนี่ เป็นไงครับอือหือ ค่อนข้างจะเข้ากับตัวแม็กซิมนะคือแบบว่าถ้าตัวที่ผิวขาวจะเข้านะครับสำหรับหัวนี้นะครับ นี่ก็คือหัวดำนะครับที่ผมจะเอามาให้รีวิวให้ดูคุณผู้ชมนะครับก็คือหัวเนี้ยคือมีโอกาสได้คุณผู้ชมก็คือใครอยากได้หัวนี้นะคุณผู้ชมคือแบบว่าเป็นหัวอนิเมะนี่ที่แบบว่า ออกยากน่าดูแต่ถามว่าเอ้ยพี่เอามาจากไหนครับก็คือพี่ได้ตอนที่พี่เป็น creator นะคุณผู้ชมพี่ก็เลยได้หัวนี้มานะคุณผู้ชม ก็คือตอนแรกพี่จะใส่คู่กับชุดนี้ให้ดูนะคุณผู้ชม ไหนเอ่ย นี่ครับก็จะเป็นหัวประมาณนี้นะคือแบบ ผ้าปิดปากไม่เข้าอ่ะ พี่ว่าหัวนี้ใส่กับแว่นน่าจะเข้ากว่า นี่ ก็เห็นมีหลายคนใส่อยู่นะคุณผู้ชมสำหรับหัวนี้ครับนี่ครับนี่ เอ้ยเป็นไงล่ะครับรายละเอียด layer นะครับเพราะว่าคือเนื่องจากว่าหัวนี้นะครับเป็นหัวที่ว่า เอามาใหม่นะคุณผู้ชมรายละเอียด layer ในการแบบว่าละเอียดลายเส้นนะครับลายเส้นของผมมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับกว่าหัวทั่วไปนะคุณผู้ชมก็เลยว่าค่อนข้างที่จะชัดกว่าหัวขาวนะถ้าเทียบกับหัวขาวแล้วมันชัดกว่านะ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่ไปรีวิวหัวขาวให้ดูครับใส่นี่ครับแว่นตาครับ <laughs> นี่ครับโอเคประ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมแต่งตัวกางเกงกัน ส่วนหัวขาวเดี๋ยวผมไปรีวิวหัวขาวให้ดูหัวขาวอยู่ที่รหัสสาขาสองนะครับถ้าเกิดใครรู้นะครับก็จะรู้ว่าผมมีรหัสสาขาสองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะรีวิวหัวขาวให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าก่อน เดี๋ยวไม่เท่ ก็ประมาณนี้นะนี่คือหัว หัว GM นะครับที่ผมเอามารีวิวนะอันนี้อะไรเนี่ย มันบังครับคุณผู้ชมผมอยากได้ว่า หาไปทำภาพปกแป๊บนึงครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้ น่าเป็นภาพใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมชุดนี้แล้วกัน โอเคครับผมแคปหน้าจอเลยผมไปตัดทำภาพปกคุณผู้ชมก็นี่คือหัว GM นะครับที่แบบว่าหลายคนอยากได้คุณผู้ชมก็คือหัวนี้เดี๋ยวเราไปดูหัวต่อไปกันดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมก็เชิญจังเลย <laughs> นี่ก็คือสาขาสองผมนะคุณผู้ชมก็ เราก็ไปดูหัวขาวกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะใส่ชุดคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะแบบว่าเทียบกันให้เห็นชัดๆนะว่าหัวไหนเท่กว่ากันนะคุณผู้ชมสำหรับหัวขาวก็หัว GM นะครับคุณผู้ชมครับก็ ใส่ชุดแม็กซิมเหมือนกันแล้วกันนะคุณผู้ชมโอ้นี่ครับใส่ชุดเหมือนกันด้วย เออใครทักมานี่ครับหัวขาวก็จะเป็นหัวประมาณนี้คุณผู้ชมนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ layer นะครับก็ แคปหน้าจอประมาณนี้น่าทำมากกว่านะ ดูรายละเอียดมากกว่าคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ โอเค ส่วนเสื้อนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีเสื้อป่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวนี้มีชุดถอดเสื้อมีชุดขาวเหมือนกันนะครับ นี่ครับชุดขาวเท่ แต่หัวขาวก็ยังดูเท่อยู่นะสำหรับผมนะท่านผู้ชมคิดว่าไงครับหัวไหนวัดไม่ต้องหวัดดีตอนนี้ครับน้อง น้องครับ น้องใจเย็นครับน้องไม่ต้องทักพี่ตอนนี้ได้ไหมทำไมน้องต้องทักตอนพี่ทำคลิปตลอดเลยครับคุณผู้ชม คือแบบ โอเคไม่รู้จะใส่ชุดอะไรคุณผู้ชมก็ชุดนี้แล้วกัน เริ่มมีคนกวนผมตอนผมอัดคลิปแล้วคุณผู้ชมคือแบบผมไม่ชอบเลยนะเวลามีคนมากวนตอนอัดคลิปนะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะหัวขาวนะก็ จะรูปทรงประมาณนี้เห็นป่ะหัวขาวก็จะประมาณนี้ใจจริงผมอยากเอามายืนคู่มากเลยคุณผู้ชมว่าหัวไหนมันเท่กว่ากันนะคุณผู้ชมยืนเทียบกันไปเลยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวว่า ผมไปตัดให้ดูคุณผู้ชมว่าหัวไหนมันยืนเทียบกันคุณผู้ชมก็ลองตัดสินดูกันนะครับสำหรับหัวนี้นะครับก็ เป็นหัวขาวนะครับก็ค่อนข้างสวยงามคุณผู้ชมดูรูปทรงก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้โอเค ก็นี่นะครับก็ layer มันก็ดีนะผมว่าดู layer แล้วมันก็ ถึงมันจะดูแบบเออกลืนๆไปหน่อยแต่ผมว่าหัวขาวก็ยังดูสวยนะคุณผู้ชมคิดว่าหัวไหนสวยกว่ากันครับระหว่างหัวขาวกับหัว GM นะครับใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปหน่อยนะคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมไปเคลียร์กับ คนที่ส่งข้อความมาป่วนผมก่อนนะคุณผู้ชม ว่าน้องเป็นอะไรนักหนากับพี่ครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้หัวขาวนะแล้วหัว GM นะชอบ มันไม่หยุดครับคุณผู้ชมผมไปแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมไปละ